สวัสดีครับ ร้าน HP Superbike นะฮะ วันนี้มาดู Kawasaki ER6N นะครับ สีเหลืองปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น Special Edition นะครับ สีพิเศษนะฮะ รถคันนี้สภาพเดิมๆนะฮะ มีกระจกปลายแฮนด์ ดูเลขไมล์นะครับ นี่เสียงปั๊มติ๊กนะครับทำงานปกติ สภาพพร้อมใช้นะครับ การเบรกก้านคลัตช์นะฮะ เป็นของแต่งนะครับผม เซมสปีดนะฮะ มีข้อหม้อน้ำ โมโตรันนะครับ การล้ม โดยรวมรถสวยครับผม ไม่มีชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ สนใจสอบถามได้ที่เพจนะครับผม มาดูรถ ตรงปกแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังขอบพระคุณมากครับ